แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาว หนึ่งพันห้าร้อย คำเกี่ยวกับ Lanna Golden Line เชียงใหม่น่าน สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง YouTube ภาษาไทยของคุณโดยไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้งด้วยการเปิดให้บริการรถไฟสายสุดพิเศษ Lanna Golden Line ซึ่งเชื่อมโยงหัวใจของภาคเหนือระหว่างเชียงใหม่กับน่านเข้าไว้ด้วยกันอย่างงดงามและหรูหรา รถไฟสายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะในการเดินทางเท่านั้น แต่เป็นเส้นทางแห่งวัฒนธรรมประสบการณ์และความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน Lanna Golden Line ถูกออกแบบมาให้มีความหรูหราทันสมัยและสะท้อนถึงความเป็นล้านนาอย่างแท้จริง ทั้งจากงานออกแบบภายในที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะพื้นเมืองล้านนา ผสมผสานกับเทคโนโลยีระบบรางแห่งอนาคต เส้นทางระหว่างเชียงใหม่ถึงน่านนี้ใช้ระยะทางประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดยใช้เวลาการเดินทางเพียงแค่ สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่านั้นถือเป็นหนึ่งในสายรถไฟที่รวดเร็วและสะดวกสบายที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบัน เมื่อผู้โดยสารก้าวเข้าสู่สถานีต้นทางอย่าง สถานีเชียงใหม่ล้านนา จะได้พบกับความอลังการของสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานศิลปะแบบล้านนาเข้ากับความทันสมัย ภายในสถานีมีทั้งเลานอ พิเศษสำหรับผู้โดยสารชั้น First Class ร้านอาหารพื้นเมืองแบบหรูและศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวที่ครบครัน ขบวนรถ Lanna Golden Line ประกอบด้วยตู้โดยสารทั้งหมด แปด ตู้ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ระดับคือตู้ First Class ตู้ Premium Class และตู้คลาสสิกโดยแต่ละระดับก็จะมีเอกลักษณ์และความสะดวกสบายที่แตกต่างกันออกไป แต่ยังคงความงดงามแบบล้านนาเอาไว้ทุกระดับ ในตู้ First Class ผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับเบาะหนังแท้ปรับระดับไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชันนวดตัวระบบแสงไฟภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับตามอารมณ์ รวมถึงจอความบันเทิงส่วนตัวที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีบริการอาหารพื้นเมืองแบบฟิวชั่นที่ปรุงสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงที่นั่งโดยเชฟมากประสบการณ์ พร้อมเครื่องดื่มพิเศษที่คัดสรรจากโรงกลั่นในภาคเหนือโดยเฉพาะ ตู้พรีเมียมคลาสนั้นออกแบบมาเพื่อผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกสบายในระดับสูง แต่ยังอยู่ในงบประมาณที่เข้าถึงได้ ภายในตู้มีที่นั่งขนาดใหญ่พนักวางขาที่สามารถปรับระดับได้ และมีบริการเครื่องดื่มต้อนรับ บริการเสิร์ฟอาหารเบาๆรวมถึงโซนเลานอกส่วนกลางสำหรับการพักผ่อนหรือทำงานระหว่างเดินทาง สำหรับตู้คลาสสิกซึ่งถือเป็นหัวใจของการเดินทางที่แท้จริง ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครภายในตู้ถูกตกแต่งอย่างงดงามด้วยลวดลายพื้นเมืองล้านนา ใช้ไม้สักแท้ในการตกแต่งผนังมีที่นั่งแบบกลุ่มเหมาะสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มนักท่องเที่ยว บรรยากาศภายในตู้ให้ความรู้สึกอบอุ่น ราวกับได้นั่งอยู่ในเรือนไม้โบราณแบบล้านนา ตลอดเส้นทางของ Lanna Golden Line ขบวนรถจะวิ่งผ่านทัศนียภาพที่สวยงามของภาคเหนือ ทั้งภูเขาสลับซับซ้อนแม่น้ำปิงแม่น้ำน่านและทุ่งนาขั้นบันไดอันเขียวขจี โดยมีจุดชมวิวพิเศษที่ถูกติดตั้งกล้องความละเอียดสูงเพื่อถ่ายทอดภาพจากภายนอกเข้าสู่จอแสดงผลภายในตู้โดยสาร ให้ผู้โดยสารไม่พลาดทุกความงดงามแม้ในขณะที่กำลังพักผ่อนอยู่ภายในตู้ ระหว่างทางขบวนรถจะหยุดให้บริการที่สถานีหลักสามแห่งได้แก่ สถานีลำปางมรดกโลก ซึ่งมีอาคารสถานีที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน สถานีแพร่วัฒนธรรม ที่โดดเด่นด้วยการออกแบบตามบ้านไม้โบราณของชาวแพร่ และสถานีน่านนครา ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่งดงามที่สุด สถานีน่านนคราถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบราชวังน่าน ผสมผสานกับองค์ประกอบโมเดิร์นอย่างกลมกลืน มีโถงรับรองผู้โดยสารแบบห้องโถงราชวัง ร้านอาหารล้านนาหรู และศูนย์แสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์ของน่านอย่างครบถ้วน สำหรับความปลอดภัยของขบวนรถนั้น ได้ใช้เทคโนโลยีระบบรางแม่เหล็กอัจฉริยะ Hybrid Magnetic Rail System ที่สามารถปรับสมดุลการเคลื่อนไหว ลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การเดินทางเงียบสงบและปลอดภัยสูงสุดติดตั้งระบบ เอ ไอ ควบคุมการเคลื่อนไหว และระบบเบรกอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ซึ่งทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง ในด้านสิ่งแวดล้อม Lanna Golden Line ใช้พลังงานจากไฟฟ้าแบบกรีนทั้งหมด โดยมีสถานีชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ตามจุดต่างๆ ตลอดเส้นทางช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้อย่างยั่งยืน การเปิดตัวของ Lanna Golden Line ยังถือเป็นแรงผลักดันทางเศรษฐกิจให้กับภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดน่านซึ่งเคยเป็นจังหวัดเล็กๆที่ถูกมองข้าม ตอนนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติ มีโรงแรมระดับ ห้า ดาวเกิดขึ้นใหม่หลายแห่งมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว และดึงดูดนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจการท่องเที่ยวแบบพรีเมียมที่ร่วมมือระหว่างการรถไฟ กับบริษัทท่องเที่ยวโดยจัดโปรแกรม ล้านนาในฝัน สาม วัน สอง คืน ซึ่งประกอบด้วยการเดินทางด้วย Lanna Golden Line พักโรงแรมหรูในเชียงใหม่และน่าน และพาทัวร์สถานที่สำคัญเช่นวัดพระธาตุแช่แห้ง วัดภูมินทร์ตลาดน่านไนท์บาซ่าพร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปผ้าทอลายโบราณ การเดินทางในสายนี้ยังเหมาะสำหรับนักธุรกิจ นักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปที่ต้องการเดินทางระหว่างเชียงใหม่กับน่านอย่างรวดเร็วและมีระดับ รถไฟให้บริการวันละ หก เที่ยวแบ่งเป็นรอบเช้ารอบกลางวันและรอบเย็นพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุและเด็กเล็กอย่างครบถ้วน สรุปได้ว่า Lanna Golden Line คือการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมความหรูหราและความเป็นล้านนาอย่างแท้จริง เป็นประสบการณ์การเดินทางที่เกินกว่าคำว่ารถไฟ และเป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาระบบรางไทยสู่อนาคตอย่างมั่นคงและงดงาม หากคุณกำลังมองหาการเดินทางที่สะดวก รวดเร็วปลอดภัยและเปี่ยมด้วยวัฒนธรรมล้านนาขบวน Lanna Golden Line คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้